เดี๋ยวอันนี้นกกระจีนะ นกกระจี2ตัว เออ หางสั้น
ก็จีตัวหนึ่ง
เอานกกระจีตัวหนึ่งนกกระจาบตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
จ้า ค่ะ
อ่ะ แม่ซื้อนกปล่อยนะ ป้าขา
เอาคู่นี้ใช่ไหมคะ
เอาคู่นี้อ่ะ
อันนี้
ปล่อยยังไงอะป้า
เอายางข้างไหน
เอายางออกปุ๊บมันบินเลยเหรอ
ค่ะ
แหม ก็จะทำอีเวนต์ซะด้วยนะ ยังไงอะว่า
กลัวตัวนี้มันจะไม่บินจัง
หนูจับตรงไหน อ้าว
เอาคู่นี้ดีกว่า
ป้าขา
ค่ะ
ขามันไม่ดีหรือไง
ไม่โหฝนปูคนอากาศมันเย็นด้วยอาจจะเป็นอย่างนี้เองค่ะ นี่ค่ะ
ยังไงยังไงยังไง แล้วมันจะบินออกตรงไหน
จับก่อนค่ะ จับค่ะ
มันจะบินออกตรงไหน
นี่ค่ะประตูกำลังจะเปิด
แม่ทำบุญให้นะ ขอให้เอมมี่กับตูนเป็นไปด้วยดีสมหวังหมดอุปสรรคทั้งปวงนะครับ แม่มาปล่อยนกกระจาบนะ คุณป้าขาปล่อยเลยค่ะ แหมบินไปไกลๆหน่อยสิลูก <laughs> โอเคไปละอย่างรวดเร็วเลย แหมตัวนี้นี่ยังอยู่กับคุณป้านะคะเนี่ย ไม่ยอมไปค่ะ
ลงหาน้ำ
สงสัยพ่อแม่มันอยู่ตรงนี้ หนูไม่ไปเหรอลูก
จะหากันนึกว่ามีข้าวอยู่ตรงนี้
อ๋อ นึกว่ามีข้าว ขอบคุณมากค่ะป้าคะ